สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาสอนทำฟาร์มเห็ดกัน โอเค เดี๋ยวนี่ครับสิ่งที่เราต้องใช้ก็มีนี่ครับ มี dirt มีเห็ดครับ แล้วก็ pickaxe นะครับ โอเค นี่ครับ แล้วเราก็ มัน เครื่องมันมี Skype เด้งนะครับ อันนี้ครับ ไม่แน่ใจครับคลิปที่เราได้บอกไปหรือยังครับว่า อันนี้นะครับจะเป็นบ้านหลังที่2นะครับ ก็คือที่แรกนะครับ ขุดไว้จะทำเป็นเหมืองทำเองครับ แต่ว่ามันหลังๆขี้เกียจไปขุดมันครับ ก็เลย ขุดทำเป็นบ้านซะเลยครับ แล้วก็เนี่ยครับทำทางเชื่อมไปบ้านอีกหลังนึง นะครับ วันนี้ก็คลิปมันก็น่าจะเลื่อนขึ้นแล้วครับ เพราะว่า ลง Optifine ไปแล้วนะครับ Optifine ครับก็เป็น mod ที่ทำให้เกมเราเลื่อนขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับก็จะมาสอนลงแล้วก็ พร้อมสอนวิธีใช้ด้วย โอเค นี่ครับก่อนอื่นนะครับ เราขุด cobblestone ออกให้หมดครับ ก็ตามที่ที่เราจะ ทำฟาร์มนะครับ จริงๆทำใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าของผมนี่ทำเป็นแบบ รูปแบบทดลองเฉยๆ สาธิตครับ เราก็ใส่เข้าไป บางคนนี่ครับ จากคลิปแรกนะครับ มีคนถามว่า เปิดเซิร์ฟหรือเปล่าครับ ก็มีเปิดนะ แต่ว่า คือมันตอนนี้มันยังไม่เรียบร้อยครับ ก็เพิ่งเริ่มเปิดเองครับ แต่ว่าก็กำลังสร้างอยู่ แต่เดี๋ยวหน้า คลิปหน้าก็น่าจะแจก IP นะครับ แล้วก็ให้มาช่วยกันสร้างบ้านหน่อย นี่ครับการวางเห็ดนะครับ มัน ไม่ยากครับ ก็แค่นี่ครับ เราก็ดูระยะห่างจากกำแพงนะครับ จากสิ่งรอบๆเนี่ย เว้นไว้4บล็อกเป็นรูปตัวบวกนะครับ ให้มันขยายได้ง่าย โอเค เราก็วางไปเห็ดชนิดใดก็ได้ครับ เหมือนกันแหละ โอเค นี่เราก็เสร็จจากฟาร์มเห็ดแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งปัญหาครับ ที่เป็นปัญหายอดฮิตกัน เดี๋ยว เราตอนนี้มันมืดแล้วครับ เดี๋ยว เราต้องไปนอนก่อน โอ้ โอเค โอเค เราไปนอนกันก่อนนะครับ ตึ๊ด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 ปุ้งตื่นมาแล้วครับ ที่เราต้องใช้ก็คือ มีบล็อกอะไรก็ได้นะครับบล็อกอย่างหนึ่งครับแต่ในที่นี้ผมจะใช้ dirt นะครับเพราะว่า มันค่อนข้างขุดง่าย โอเค ใช้ dirt แล้วก็ ก็ครับใช้ dirt ใช้ bone meal แล้วก็ เห็ดนะครับ bone meal มีเอามาจากไหนเอาไว้ทำอะไรเนี่ย นี่ครับเราจะมาบอกกัน นี่ครับ bone meal นะครับก็คือการนำกระดูกที่เราได้จาก skeleton มานะครับวางในช่อง craft เราก็จะได้นี่ครับ bone meal ออกมา แล้วเราลองดูลองไปใช้กับต้นไม้ครับ ดูครับวางต้นไม้ วางไว้ไหนดี วางไว้นี่ครับ วาง ขึ้นมาข้างบน วางไปครับ ปั๊บมันก็โตทันทีคล้ายๆเป็นยาเร่งโตนะเหมือนปุ๋ย นี่ครับแล้วเราจะสังเกตได้ว่าเห็ดนะครับไม่สามารถวางในที่ที่มีแดดได้ มาลองวางกันดู นี่ครับวางมันวางไม่ได้นะครับมันมีแดดเราจะทำยังไงนะก็คือก่อนอื่นครับ ทำเสาขึ้นมา เสา ใช้เสาอันเก่าก็ได้ นี่ครับขึ้นมา5บล็อกนี่ครับ1นี่ครับ2 3 4 5นะครับแล้วเราก็โดดลงมา1 2 3 4 5โอเคแล้วก็ต่อมาครับเราก็ทำ นี่ครับเราก็ทำเป็นหลังคานะครับ ขนาด5คูณ5โป โป โป โปโป โป 5คูณ5นะครับ มันนี่ครับ5คูณ5นี่ครับ5คูณ5เสร็จปุ๊บนะครับเราก็ขุดเสาออก ขุดเสาออกมาครับ นี่นะครับแค่นี้นะครับแล้วก็ วางเห็ดได้แล้ว เห็นไหมครับ อาจารย์วางเห็ด นั่นเดี๋ยวลองวางเห็ดแดงดีกว่า ชอบเห็ดแดง เดี๋ยวขุดเนี่ย นี่นะครับ แล้วหลังจากนั้นครับ เราก็ขุดออก เฮ้ย บางคนถาม เอ้ย ทำไมขุดทำไม มันเสียเวลานะ ก็คือเพราะว่าครับ bone meal นะครับ ไม่สามารถใช้ในที่ร่มได้ คือยังไงไม่เข้าใจ ไม่สามารถใช้ในที่ร่ม ก็คือในที่ร่มนะครับ ที่มีร่มเงาอย่างเงี้ย ก็คืออย่างถ้าทำฟาร์มเห็ดในบ้านจะไม่สามารถใช้ bone meal เพื่อเร่งโตมันได้นะครับ เราก็ขุดออก ขุดออก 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 ป๊อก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  ป๊อก โอเค ได้แล้วนะครับ เอาเก็บ เก็บ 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 ได้แล้ว โอ้เสร็จแล้วเราเอา bone meal ครับ เอา bone meal ครับ วาง โป๊ะ แค่นี้นะครับ มันก็จะโตขึ้นมา แล้วเราก็ขุดออก เราจะมาดูว่าเราจะได้กำไรกันกี่อันนะครับ มันต้นมันสูงมาก โอ้โห โอ้โหแหลกครับแหลกแหลกแหลกโอเค แล้ว เอาเห็ดลงมาเก็บนะครับ เอาเห็ดลงมาเก็บนะครับโอเค นี่ครับเราได้กันถึง15อันเลย ได้กันถึง15อันเลยนะครับ ป้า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  โจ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  ได้เห็ดแล้ว เนี่ย ปุ้งปุ้ง ครับ Creeper Tower นะครับเราเห็นละ อันนั้นเป็น Creeper Tower มันก็คือที่ดักซอมบี้ดีๆนี่เอง นี่ครับซอมบี้มันจะร่วงแล้วมันก็จะตกลงมา มันจะตกลงมาตามทางนะครับ นี่ครับแล้วมันก็จะผ่านบ่อลาวาครับปุ๊บแล้วมันก็จะร่วงลงมากระแทกพื้นโป้งตรงนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะได้ไอเทมมาเยอะมากครับ ก็คือ อันนี้ก็ไปหาดูกันได้นะครับใน YouTube จะแนบลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ โอเคครับก็วันนี้เราก็ได้ทำสอนฟาร์มเห็ดไป2แบบนะครับ โอเค ก็ วันนี้นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ